ก็มาต่อกันเลยในตอนที่ สิบเอ็ด เนาะไปฟังกันเลยดีกว่าครับ วันรุ่งขึ้น ขณะที่พี่แท็กจูของเรานะกำลังเช็ค appearance ของหน้ากากว่าโอเคหรือยัง ก็มี room service มาส่งอาหารเช้าให้พี่แท็กจู โดยบอกว่าตัวแทนจากบริษัท Gazprom เป็นคนสั่งให้เพื่อเป็นการขอโทษเรื่องที่ผิดนัด แต่เมื่อพี่แท็กจูเปิดดูการ์ดที่มาพร้อมกับอาหาร เขาก็พกอย่างคำสั้นๆว่าบูมซึ่งทำให้เขาถึงกับตกตะลึง จากนั้นพี่แท็กจูของเราก็รีบสับตีนแตะออกจากห้องเลยจ้า หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นทำให้ทำให้เหตุการณ์โกลาหลหนักเลย แต่พี่แท็กจูก็หลีออกมาที่ด้านล่างของโรงแรมไม่ทัน แล้วก็มีพวกกู้ภัยมาจับตัวพี่แท็กจู แบบว่ากันตัวออกไปเพราะใช้อาการว่าได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า และพี่แท็กจูก็เหลือบไปเห็นคนหนึ่งที่หน้าตาคุ้นๆ ก็คือซิกบอกดานอฟ พี่เพิ่งเจอเอออห่อหมกกับอีเซนย่าว่าคือคนคนนั้นที่น่าปวดและโรคจิต และเข้าใจว่าเห็นระเบิดนี้เป็นแผนก่อการร้ายของคนคนนั้น พี่แท็กจูซึ่งจะตามเขา แต่ก็ต้องขึ้นรถของเขาอยู่ดี แล้วก็เข้าใจผิดว่าซิกบอกดานอฟซึ่งตามไล่ล่านาง พี่แท็กจูเนี่ยจึงวิ่งหนีเพราะไม่อยากถูกเผยตัวตน แล้วก็มีคนอีกเป็นขโยงเลย ที่ตามไล่ล่าพี่แท็กจูเพื่อจะจับตัว ที่แกจะไปทำการต่อสู้กับคนพวกนั้น แล้วก็คิดในใจว่านี่มันประเทศบ้าอะไรเนี่ยเถื่อนมาก แล้วก็คิดว่าไอ้บ้าเซนย่ามันอยู่ที่ไหนกับฟ้า พูดยังไม่ทันขาดคำก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เราจะเป็นใครไฟไม่ได้คะ คนที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์เหล่านั้นก็คือน้องนางฟ้าของเรานั่นเอง
พี่แท็กจูเห็นแล้วว่าอีเซนย่ามันขี่เฮลิคอปเตอร์มาใช่ไหมแต่พี่แท็กจูก็คืออยู่ในรถกับซิกบ็อกดานอฟก็คือมีจังหวะหนึ่งที่คนที่พี่แท็กจูเข้าใจว่าเป็นซิกบ็อกดานอฟกำลังจะยิง อาร์ พี จี ไปที่เฮลิคอปเตอร์ของเซนย่าแต่พี่แท็กจูก็พลัดมือออกจ้าคือช่วยมากช่วยอีเซนย่ามาก <laughs> ส่วนอีเซนก็คือระดมยิงเข้าใส่รถอย่างไม่ยั้งแม้ว่าพี่แท็กจูจะอยู่ในรถด้วยก็ตามคือช่วยแบบใดถ้าเป็นพี่แท็กจูคืองงแล้วหนึ่งก็ไล่ล่ากันไปกันมาจนรถคันที่แท็กจูนั่งอยู่ก็คือเสียหลักตกออกไปในน้ำเนาะพี่แท็กจูก็พยายามแบบออกมาจากรถแล้วก็ตะเกียบตะกายขึ้นไปบนน้ำแต่ซิกบ็อกดานอฟก็ว่ายน้ำตามมาสับฉาพี่แท็กจูเขาเหมือนจะพยายามสื่อสารอะไรกับพี่แท็กจูแต่พี่แท็กจูก็ถีบจ้า คนคนนั้นก็อาการรอแร่มากพอถูกยิงเนาะแล้วก็ฟัดกันในน้ำต่อจนพี่แท็กจูก็สับตัวออกมาได้แล้วก็ขึ้นมาบนน้ำได้สำเร็จ สภาพก็ทุลักทุเล พอขึ้นมาบนน้ำก็เจออีเซนย่ากระชากคอเสื้อขึ้นมาต่อหน้าแล้วก็พูดว่ายังมีชีวิตอยู่จริงด้วยสิมันก็ทำท่าสยะยิ้ม พี่ไดจูของเราก็ตอบกลับไปว่าขอบใจนะฉันฆ่าหมอนั่นไปแล้วอีเซนย่าก็ชมว่าเก่งจังเลยแล้วก็เอานิ้วชี้ที่แก้มของตัวเองบอกว่าตรงนี้นั่งดูแปลกๆนะพี่แท็กจูว่าอ๋อเป็นเพราะว่าเมคอัพหน้าหน้ากากมันละลายเนื่องจากโดนน้ำ พี่ไดจูก็รู้สึกว่า สายตาเซนย่ามันแปลกๆคงคิดว่าสีผิวของคนอื่นไม่เหมือนกับของตัวเองพี่ขาวราวกับหิมะพี่แท็กจูคิดในใจว่าน่าขยะแขยงมากที่มองสีผิวคนอื่นด้วยสายตาแบบนั้นและนั้นก็บ่นหนาวพลางคิดในใจว่าเพื่อนร่วมงานกันแท้ๆแต่ทำไมไม่ถอดเสื้อแจ็คเก็ตนั้นให้ฉันยืมหน่อย ขณะที่กำลังเรียกแท็กซี่เพื่อที่จะกลับโรงแรม อีเซนย่ามันก็พยายามใจมายุ่งกับหน้ากากของพี่แท็กจูจ้องหน้าพี่แท็กจูอยู่นั่น แล้วก็เอื้อมมือทำท่าเหมือนจะช่วยแกะหน้ากาก พี่แท็กจูก็พยายามหลบ แต่นั้นก็กระชากออกจนได้เผยเห็นหน้าจริงของพี่แท็กจู และทุกคนดูมันทำหน้าซี <laughs> พี่แท็กจูก็คิดในใจว่าทำไมถึงมองหน้าฉันแบบนั้นล่ะ ยังไม่เคยเห็นหน้าฉันจากสำนักงานใหญ่อีกหรอ และอีเซนย่ามันก็พูดออกมาว่า ดูดีกว่าที่คิดแฮะ พลางยื่นการ์ดให้พี่แท็กจู แล้วมันก็หันหลังไปคุยโทรศัพท์ จากนั้นก็ตัดหน้าแท็กซี่พี่แท็กจูไปเลย ทิ้งให้พี่แกะเยือนดู เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้บนสะพานซีแอมคนเดียว เราก็จบเพจแล้วนะคะสำหรับโกนที่ สิบสอง ก็เราตัดจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกัน อี พี หน้าเนาะ ก็จะเป็นตอนที่ สิบสาม สิบสี่ อาจจะลง สิบห้า ด้วย ดูก่อน <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราได้นะ หรือว่าจะคอมเมนต์คุยกันก็ได้ที่ช่องอะไรก็ได้ เพราะเราก็เพิ่งหัดเล่าการ์ตูนวายครั้งแรก บ๊ายบาย